สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดรีมวันนี้นะครับเราจะให้พี่พึ่งกับพี่ดรีมนะมาแข่งกันออกแบบชุดให้เออเรอร์ดูว่าใครจะทำออกมาสวยกว่ากันโอเคปะ
โอ้แข่งเลยเหรอ โอเค
ได้เลย วันนี้เรามีนายแบบลองชุดแล้วนะคะ คนแรก
นี่คือนายแบบนะครับนี่ก็คือชุดที่เราซื้อมานะนี่เลยมาดูเลยว่าอนัทซื้อชุดอะไรมาให้มั่งอันนี้คือโจทย์นะวันนี้พี่พึ่งจะต้องทำให้เออเรอร์นี่ไง
ใช่ โอ้ โห
พี่พึ่งจะต้องทำให้เออเรอร์เป็นปิกาจูนะส่วนพี่ดรีมจะต้องทำให้เออเรอร์เป็นอะไรนะยูนิคอร์น
เป็นอะไรอะยูนิคอร์นโอ้โ
โอ้ยูนิ
ใช่
หทำไมของดิมยากอ่ะ
ยูนิคอร์น ต้องมีเขาด้วย
ต้องมีเขาด้วยอ่ะ
ของหนูก็ยาก
โอ้ยดูคิงคองนั่งเท่ว่ะ
มา อันนี้คือชุดที่เราซื้อมาเป็นเสื้อผ้าเด็กนะครับมาดูดิว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ อุ้ยเอาเราเป็นเจ้าหญิงได้ไหมอะ
อุ้ย
ไหน
ชุดนี้ได้
เนี่ยนี่พี่ซื้อมาตัว20เองนะ
จริงเหรอเฮ้ยเลิศนะพี่นัท
ที่คิงคองใส่อยู่เนี่ยดีมเคยตัดเปล่าพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเคยเย็บเปล่า
เคยอยู่ค่ะเคยอยู่
นี่นะครับ
ชุดอะไรนะชุดพี่นัทอะชุดสีน้ำเงินอะ costume man อะ
Costume Man นะครับ
อ๋อ
เย็บกันทั้งบ้านนะ <laughs> พี่นัทแต่หนูว่าเนี้ยมันเหมือนชุดหมา
พี่ดีม ก็ช่วยเย็บอยู่ ใช่เหรอ
จริงเนี่ย
ไหนเอาคิงคองลองมาใส่ดิ
ลองดีเนี่ย
นี่เหรอ
เฮ้ยใส่ได้พอดีเลย
ใส่แค่นี้เหรอ
ใส่แค่นี้แหละ
มีหมวกด้วยนะ
อันนอ
เอาไว้
โอ้โห
อันนออัน
กันแดด
โอ้โห
นอหล่อไหม
มองไม่เห็นพร้อมแล้วมาพี่ดิมกับพี่พึ่งมาเริ่มทำกันได้เลยนะ
หนูว่าหนูก็ต้องวัดขนาดเออร์เลอร์ก่อนอะ
ต้องวัดตัวเลยก่อน
แต่ตัวดีว่าเออร์ใส่ไม่ได้อะสีแดงอันเนี้ยมัน่เล็กไปอะ
ใช
ถ้ามันเล็กไปก็ต้องตัดแล้วก็เย็บไง
หรอเดี๋ยวลองก่อนต้องลอง
โอเค DIY เอา DIY by พี่ดีมแล้วก็พี่พึ่ง
ได้ได้
แล้วหนูจะทำยังไงให้เป็นปิกาจูอะ
ดีมทำอะไรเนี่ย
ลองโอ้โหได้แค่คอเองพี่นัทยังไม่ถึงตัวเลย
ชุดก็จะลองอาหารก็จะกิน
ดูทำลิ้นดิ
กระดูกอยู่ในปาก อุ้ยน่ารักอ่ะใส่อย่างนี้เลย
น่ารัก ใส่อย่างนี้ได้ไหมใส่อย่างนี้ดีกว่าพี่นัทแล้วเดี๋ยวดิวจะทำแขนออกมาเป็นเจ้าหญิงนี่ไงทำแขน
เหรอ เดี๋ยวเรามีเวลาให้คนละ1 ชั่วโมงนะ
ได้
คนละ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะได้แค่ไหนคือต้องแค่นั้นเลยนะ
โอเค ได้ค่ะ
มาอันนี้พี่พึ่งเริ่มจากอะไรครับเนี่ย
หนูจะตัดปีกของน้องผึ้งออกก่อน
ใช้ตัวนี้เหรออันนี้คือส่วนไหน
ใช่ อันนี้คือส่วนชุดมันเลยพี่หนูจะตัดปีกออกแล้วหนูก็จะทำเขาเพิ่ม
อันนี้นะคะพี่ดีมก็ตัดเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้เออร์เลอร์ลองก่อนนะคะ
อันนี้เป็นชุดเลยเหรอ
อันนี้เป็นชุดซับใน
โอ้จะมีซับในด้วยเหรอ
นั่งลงก่อนเออร์เลอร์
แล้ว
อันน่า
โอ้โห
ไง ใส่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้เนาะนิดนึงเอาไว้ปีกตรงนี้
พี่ว่าฟิตไปนะ
<laughs> หนูว่าแค่แขนก็ยัดไม่เข้าแล้วอะ ไม่อยากจะคิดเลย
ดีมเออเริ่มฟัดเต่าทอง เออเริ่มฟัดเต่าทองแม่หนูเจอแมลงในบ้าน อันนี้คือเขาเล่นกันนะ
ก็คืออันนี้นะคะหลังจากที่เราลองแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ดีมอาจจะเอาเชือกฟางมาร้อยเป็นรูตรงนี้
อ๋อ
ใช่ใส่เชือกฟางเข้าไป
ได้อยู่เป็นแฟชั่นด้วย
ใช่เป็นแฟชั่นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้นะคะที่สุดแสนจะน่ารัก
ยังไงก็ต้องมีชุดนี้แน่ใช่ไหม
ใช่ใช่ชุดนี้เออเลือกใส่ไม่ได้เพราะว่ามันเล็กไปหน่อยอะ
เดี๋ยว
ใส่ถุงเท้า
อันนี้คือปิกาจูมีถุงเท้าด้วยเหรอ โอ้โห นี่นะครับพี่เพิ่งบอกว่าเป็นถุงเท้าที่ใส่มาประมาณปีหนึ่งแล้วย่นๆหน่อย
เนื่องจากยานหมดแล้ว
<laughs> มาเดี๋ยวพี่พึ่งนะครับจะลองเสื้อบ้าง และอันนี้คือรอยอะไรอ่ะ
ตรงไหน
อันนี้มันตัดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเออเรอร์มันที่ใส่แขนมันต้องกว้าง
เออเริ่มเหมือนจะชอบนะดูดิ
อุ้ยน่ารักอ่ะเล
เห็นไหมแล้วยิ้มเนี่ย
เออเรอร์ไม่ได้ยิ้มพี่มันหน้าตึง
หน้าตึงเหรอ
มันดึงขึ้นไป
ตึงโบเหรอ
ไอ้ยา
ดูพี่ดีมนะครับเขาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่อันนี้คือคอ
โอ้
สร้อยคอค่ะเอาไว้ผูกนี้ให้เลยละกัน
ระหว่างที่เออเรอร์รอนะเออเรอร์ก็เคี้ยวงูไปพลางๆก่อนพี่ดีมถึงไหนแล้วเนี่ย
กำลังทำเขา
อันนั้นคือเข่าเหรอ
ใช่
ทำไมเข่ามันเหลี่ยมอย่างเนี้ย
ก็เพราะว่า พี่ดีมทำอย่างอื่นไม่ได้นะคะก็เลยต้องทำแบบนี้
อ่ะพี่จะไม่ตัดสินดีมพี่จะรอดูตอนเสร็จแล้วกัน
รู้แล้วเอาอันนี้มาเป็นหุ่นปิกาจูเดี๋ยว
โอเค มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดยูนิคอร์นกับชุดพิกาจูไหนจะเทพกว่ากันมา
โอเค
มาเลย
เอาของใครก่อนดี
เอาของดีมก่อนก็ได้
เอาของดีมก่อนใช่ไหม
เอาของพี่ดิมก่อนเดี๋ยว
มาครับนางแบบเรามาเรียบร้อยแล้วโอ้โห
อันดับแรกต้องใส่อันนี้เขาเรียกว่า
ซับในซับใน
ซับในนะคะ
ใส่ซับก่อน
ทำไมตอนลองก็ใส่ได้ทำไมตอนใส่เหมือนจะใส่ไม่ได้
เออแล้วไปแอบกินอะไรมาปะเนี่ย
นางแบบอ้วนขึ้นหรือเปล่าคะ
เออ
อ้วนขึ้นในพริบตา
อ้วนขึ้นเหรอโอ้อ้วนขึ้น ซึ่งชุดนี้
อ๋ออันนี้เป็นรูที่ไว้ร้อยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนร้อยเชือกรองเท้าแต่ว่าไม่ใช่รองเท้าเป็นชุดเออร์เลอร์นะคะ
ก็เหมือนชุดที่แบบมีเชือกผูกหลังไงพี่อันนี้คือไปโชว์หลัง
ใช่ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
นี่โชว์หลังนะคะ
นี่นะครับโอ้โห
แล้วก็ผูกโบ
อันนี้
แล้วก็ผูกเป็นโบด้วย
ใช่นี้โชว์หลังก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างเลิก
สวยไหมคะ
เอเลอร์ชอบไหมอ่ะ
ชอบไหมอ่ะ
สวยไหมคะ
ยังนี่ยังไม่เต็มชุดนี่แค่ชิ้นเดียวอ๋อมีกระโปรงด้วย
ยังไม่หมด ใช่
โอ้โห
โอ้ <laughs> กระโปรงสองชั้นไปเลยนะคะเจ้าหญิง
สวยขึ้นเยอะเลยอ่ะตั้งแต่โอ้โหได้สีแดงมาเนี่ย แล้วมีโบด้วย
อ๋อ มีโบข้างหลังด้วย
โอ้โห มาติดอยู่อันเดียวตรงไอโบสีเหลืองเนี่ย นี่นะครับโอ้โหพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
น่ารักมากนะ
นี่น่ารักอ่ะ เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยมีเชือกสีขาวด้วย
ไว้ก่อน่
นี แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็
ยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้โห
มีสร้อยคอค่ะอันนี้เป็นสร้อยคอ
โอ้โห
อันนี้
น่ารัก อันนี้นะคะคือที่สำคัญค่ะ
อันนี้นะครับ
ไฮไล
คือ
ท์
โอ้โหนี่มันยูนิคอร์นเนี่ย
โอ้ยโดนเขาทิ่มโอ้ย
ไหนเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ไป
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันเจ้าหญิงชัดๆเจ้าหญิงส่องกระจก
อ้าวเจ้าหญิงจะไปไหนเนี่ย โอ้โห
อุ้ยน่ารักมากเลยอะ
ทีแรกก็มีคนบอกว่าเริ่มเหมือนวัวอยู่แล้วแล้วดีมมาทำอย่างนี้อีก ดีม แล้วยูนิคอร์นตัวนี้มันปล่อยพลังได้จริงปะเนี่ย
ปล่อยได้
ปล่อยได้จริงเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยให้เขาปล่อยพลังโชว์หน่อยดิไอ้เข่าเขาเนี่ยแทนแท
ใครก็ได้พาเจ้าหญิงไปเที่ยวหน่อย
น
ถ้าเราเดินสองขาได้น่ารักมากเลย
ลองดูเราจะคิดว่าเราอยู่สองขา
ดูดิเหมือนชุดเจ้าหญิงเลยอะ
1 2 3
ฟิ
โอ้โห พอแล้วดีมเดี๋ยวบ้านเขาพัง
ได้
เราจะมา reaction ปฏิกิริยาเพื่อนบ้านเมื่อเห็นเป็นหมายูนิคอร์น
ชุดนี้จะไม่มีขายที่ไหนนะพี่เพราะว่าเป็นแบบ DIY ของแท้
เพราะว่าเราซื้อเราทำเอง
โอ้โห
สังเกตได้จากเชือกฟาง
นี่เดี๋ยวยูนิคอร์นนะครับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะโชว์ความเร็วหน่อย
โอเค พร้อมยัง
ไป
ไปเลิก
เอาเลยหนึ่งสองสามวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหโอ้โห โอ้พี่วิ่งไม่ทันแล้วอ่ะมาครับชุดพิกาจูของพี่พึ่งนะครับต้องใส่อะไรก่อนใส่ขาก่อนเนาะ
เดี๋ยวใส่ขาก่อน
อันนี้เป็นถุงเท้า
ถุงเท้า
มีแค่ขาหน้านะคะขาหลังไม่มี
โอ้โหมีแค่ขาหน้าด้วย ดูกันว่าเออเรอร์จะชอบไหมนะครับตัวนี้
มันแควกเลยนะคะอ้วนขึ้นเหรอใช่
มีเสียงด้วยเหรอ
ตอนรอเมื่อกี้ยังได้อยู่เลย
โอ้ยอุ้ย
นอนเลยเหรอเออเลิกเกินไปแล้วลุกขึ้น
ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับชุดพิกาจูของพี่พึ่ง
นี่มีหูด้วยเห็นเปล่า
ไหน อันนี้คือหูเหรอ
ใช่สิ
ไหนเออเรอร์ ถุงเท้าหลุดไปแล้วโอ้
โอ้ถุงเท้า ยังไม่ทันได้เดินเลย
ยังไม่ทันไปไหนเลยอะนี่นะครับตอนนี้ก็เรียบ่ร้อยแล้วชุดปิกาจูนะครับอันนี้คือหูเหรอ
นี ใช่
หูปิกาจูเหรอ
ใช่เออแล้วหันหน้าหากล้องหน่อย
ถุงเท้าเรียบร้อยแล้วนี่ครับมาแล้วโอ้โหปิกาจูน้อย
เฮ้ยได้อยู่ น่ารักว่ะ
ปิกาเดี๋ยวถุงเท้าร่วงถุงเท้าร่วงถุงเท้าร่วงถุงเท้าจะหลุดถุงเท้าจะหลุดโอ้ดูขาดูเดินดูเดินดูเดิน
ถุงเท้าไอ้ ถุงเท้า
ดูเดินโอ้โห พี่ว่าไม่ต้องใส่แล้วไอ้ถุงเท้าเนี่ยแล้วไอ้ปิกาจูนี้มันมีพลังอะไรบ้างอะ
สายฟ้าพี่
มีไฟฟ้าเหรอ
ใช่
อ่ะ1 2 3ปิกา
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวเราจะพาเออเรอร์ไปเดินเล่นไหมชุดนี้
ได้พาไปเดินดูซิว่าเราจะวิ่งไม่ต้องละ
ถุงเท้านี่ต้องไหม ถุงเท้าไม่ต้อง
ถุงเท้าเขาทำหลุดไปแล้ว น่ารักมาก
เออ มาเริ่มไป
น่ารักอ่ะ
มาเดี๋ยวเราพาเออเรอร์ไปเดินเล่นบ้างดีกว่าดูว่าชุดนี้เขาจะชอบเปล่านี่นะครับโอ้โหปิกาจูน้อยมาเดี๋ยวมาดูพลังก่อนพลังการวิ่งของเขา
เขาพร้อมจะวิ่งแล้วพี่นัท พี่เขาวิ่งแล้วเขาจะมี
เขาจะไปชาร์จไฟเขาจะไปชาร์จไฟที่ต้นเสาไฟนี่
ดับไฟ
พี่แล้วเขาวิ่งเขาจะมีพลังไฟฟ้าด้วยนะ
เหรอ
ไปเออเริ่มวิ่งชาร์จพลัง
1 2 3 ไปแล้วเลยโอ้โห
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้พอแล้ว
คลิปนี้นะคะพี่พึ่งกับพี่ดรีมนะคะก็มาออกแบบชุดสวยให้เออเรอร์นะถ้าน้องคนไหนนะคะชอบคลิปที่พวกเราทำแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าชอบชุดของใครมากกว่ากัน
ใช่ชอบชุดของพี่ดรีมหรือว่าชอบชุดของพี่พึ่งนะคะ
เหนื่อยเลย
โอเค